ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ รอยคีนถึงกับร้องไห้เลยนะ หลังเห็นหนึ่งแข้งแมนยูเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง โดยกันนี้รอยคีนเผยอีริกเทนฮากกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นทำให้ตนนั้นร้องไห้ จากการดรอปหนึ่งแข้งเด็ดเป็นตัวสำรองในครั้งนี้ ซึ่งทางด้านของรอยคีนอดีตกองกลางระดับตำนานของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ผันตัวมาเป็นนักวิเคราะห์ฟุตบอล ออกมาวิจารณ์การจัด สิบเอ็ด ตัวจริงของอีริกเทนฮากในเกมที่ปีศาจแดงแพ้ไบรตันไปหนึ่งต่อสอง โดยเฉพาะการดรอปอาเรอันโดกานาโชเป็นตัวสำรองซึ่งคีนก็ไม่เห็นด้วยอย่างแรงในครั้งนี้ โดยคีนได้กล่าวว่านัดที่ผ่านมาอีริกเทนฮากทำให้ผมเนี่ยร้องไห้ เพราะจากการจัด สิบเอ็ด ตัวจริงที่ผิดพลาดของเขา การได้เห็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ที่น่าทึ่งอย่างอาเรอันโดกานาโชอยู่บนม้านั่งสำรองทำให้ผมเสียใจเป็นอย่างมาก ผมจะบอกคุณว่านักเตะที่เก่งมากๆทำอะไรได้บ้าง ทุกครั้งที่พวกเขาอยู่ในสนาม พวกเขาก็จะสามารถสร้างผลกระทบ และก็สร้างความแตกต่างได้ เขาสามารถเลี้ยงตัดเข้าด้านใน และก็จบสกอร์ที่สวยงามได้ หากคุณเป็นกองหลัง คุณก็จะประมาทกานาโชในครั้งนี้ไม่ได้เลยนะ เพราะเขาจะเลี้ยงจี้เข้าหาคุณ พยายามจะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อจะสร้างปัญหาให้กับคุณในครั้งนี้ นั่นเองนะ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้ไม่น่าเชื่อว่าเทนฮากจะให้ทางด้านของกานาโชนะฮะนั่งสำรองในครั้งนี้ ก็ต้องมาดูกันต่อไปกันแล้วกันรอยคีนยังซึ้งในพระธรรมของเทนฮากเลย เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงนาโปลีคุยแมนยูลงตัว เตรียมที่จะเซ็นแม็กโทมิเน่ด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านยูโรนะ โดยกันนี้ทางด้านของ จี อาร์ แอนติก สื่อดังรายงานข่าวเรนว่านาโปลีบรรลุข้อตกลงกับทางด้านของฝั่งแมนยูได้แล้วสำหรับการเซ็นสัญญาสกอตแม็กโทมิเน่ด้วยค่าตัวประมาณ สามสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ ยี่สิบห้าจุดสี่ ล้านปอนด์ซึ่งแม็กโทมิเน่คนนี้เหลือสัญญากับทางด้านของแมนยูอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น และแม้ว่าสโมสรจะมีออปชั่นยามเพิ่มเติมอีกหนึ่งปี แต่ก็พร้อมที่จะเปิดทางให้นักเตะย้ายในครั้งนี้ เช่นเดียวกันนะ ซึ่งนาโปลีเนี่ยให้ความสนใจในตัวของมิดฟิลด์ทีมชาติสกอตแลนด์มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าข้อเสนอที่ผ่านมายังไม่เพียงพอต่อการทำให้ปีศาจแดงเนี่ยตอบรับในครั้งนี้กระนั้นล่าสุดทั้งสองฝ่ายคุยลงตัวแล้ว โดยแมนยูตกลงข้อเสนอ สามสิบ ล้านยูโร และก็ยังมีเงื่อนไขได้รับส่วนแบ่งการขายในอนาคตออกไปอีกด้วย ซึ่งโจวานนี่ มันน่า ผู้อำนวยการการกีฬาของนาโปลี เดินทางมาที่อังกฤษเพื่อจะพูดคุยในดีลของแม็กโทมิเน่ รวมถึงโรเมลู ลูกากู และก็วินรีกิมอร์ ทางนี้นาโปลีเองจะคงเหลือสัญญาการเจรจาส่วนตัวกับทางด้านของแม็กโทมิเน่ในครั้งนี้ให้ได้ ก่อนที่จะมีการดำเนินการในขั้นตอนต่อไป ซึ่งแม็กโทมิเน่นั้นเป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของแมนยู ทำให้เงินที่ได้รับจากการขายของเขานั้นจะถูกนับว่าเป็นกำไรเต็มๆสำหรับกฎทางการเงินในครั้งนี้ ซึ่งแมนยูเองก็แสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจน ว่าต้องการจะเซ็นสัญญากับทางด้านของมานูเอล อูกาเจ กองกลางของปารีสแซงต์แชร์แมง และการขายแม็กโทมิเน่ก็จะช่วยพวกเขาในครั้งนี้ได้มากโขเลยทีเดียวนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแถมนักเตะให้ด้วยเลยนะเชลซีสนใจจะดึงทางด้านของซานโชจากทางด้านของแมนยูในครั้งนี้ไปร่วมทีมนะ โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งทางเดลี่เมลสื่อของอังกฤษระบุเลยนะว่าเชลซีนั้นกำลังสนใจที่จะดึงเจดอนซานโชปีกไปเสริมแกร่งโดยพวกเขานั้นพร้อมทำข้อเสนอแบบแถมนักเตะในครั้งนี้ให้เพิ่มเติมกันอีกด้วยโดยเชลซีนะผมบอกได้เลยนะว่ากำลังพิจารณาความเป็นไปได้ที่จะคว้าตัวเจดอนซานโชปีกของทางด้านของฝั่งแมนยูไปร่วมทัพตามการรายงานของเดลี่เมลสื่อของประเทศอังกฤษแม้ว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซานโชจะกลับมาซ้อมกับทางด้านของแมนยูในครั้งนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแต่มันก็ยังคงดูเหมือนว่าเขาจะยังคงไร้อนาคตกับทางด้านของปีศาจแดงจากการที่ไม่มีแม้ชื่อแม้กระทั่งเป็นตัวสำรองในเกมลีกของทั้งสองนัดแรกของซีซั่นที่จริงแล้วก่อนหน้านี้ซานโชมีข่าวกับจูเวนตุสอย่างหนักแต่ว่าล่าสุดนั้นเดลี่เมลเผยบอกว่าเชลซีลงมาร่วมวงในการล่าตัวดาวเตะอังกฤษในครั้งนี้ด้วยถึงกระนั้นก็ตามมันก็ยังเป็นที่เชื่อกันนะว่าพวกเขาจะไม่ต้องโละนักเตะออกไปให้ได้มากที่สุดสักหกคนในครั้งนี้ก่อนถึงจะสามารถดำเนิน ดีลนี้ในครั้งนี้ได้ซึ่งเดลี่เมลเสริมต่อไปนะว่าเชลซีพร้อมที่จะทำข้อเสนอแบบแถมนักเตะให้กับทางด้านของแมนยูเพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งในดีลของซานโชหลังจากที่ทุกวันนี้พวกเขามีขุมกำลังขนาดใหญ่ที่สุดและมีหลายคนที่เป็นส่วนเกินทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ถือเป็นตัวหลักของทีมอย่างเช่นราฮีมสเตอร์ลิงในครั้งนี้เป็นต้นนะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรยังไม่รู้นะฮะว่าอนาคตจะเป็นเช่นไรซานโชคนนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้โดยรวมผลพอใจนะเทนฮากเปิดใจหลังพาแมนยูบุกไปพ่ายไบรตันในช่วงทดเจ็บในครั้งนี้ โดยเอริกเทนฮากกุนซือใหญ่ของแมนยูออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมบุกไปแพ้ไบรตันที่เอเม็กซ์สเตเดียมหนึ่งต่อสองว่าตนเองนั้นมองเป็นความผิดพลาดในเกมรับของลูกทีมแต่โดยรวมแล้วยังคงมีหลายจุดที่ทำได้อย่างน่าพอใจพร้อมกับยอมรับว่าการเสียประตูนาทีบาปเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเจ็บปวดใจที่สุดแล้วเราหยุดลูกครอสไม่ได้ทั้งที่มีผู้เล่นอยู่สามคนในรอบๆตัวเราตำแหน่งของอาดินกราซึ่งเขาก็เป็นผู้ที่เล่นถนัดเท้าขวาเราควรจะบีบให้เขาอยู่ในพื้นที่ริมเส้นไม่ใช่ปล่อยให้เขาตัดเข้ามาเพื่อจะครอสบอลแน่นอนว่าเราเองนั้นต้องคุยกันเรื่องนี้ว่าทีมของเรานั้นควรจะทำยังไงในสถานการณ์แบบนั้นมันควรจะเป็นความผิดพลาดมากกว่าหนึ่งจุดในจังหวะจังหวะนั้นซึ่งส่งผลสำคัญต่อการแข่งขันในครั้งนี้มากโขเลยนะการเสียประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเจ็บปวดใจเพราะในคอมมูนิตี้ชิลด์เราก็เสียประตูช่วงราวๆนี้เหมือนกันเราต้องมีความเด็ดขาดมากกว่านี้ต้องอ่านเกมให้ขาดมากกว่านี้และถ้าคุณเอาชนะไม่ได้ก็ขอแค่อย่าแพ้ผมว่าเรานั้นเกือบจะชนะในเกมนี้ด้วยซ้ำไปนะผมคิดว่าเราทำสิ่งที่ถูกต้องให้เห็นกันบ่อยครั้ง เราก็ประสบความสำเร็จเรื่อยมายกตัวอย่างเช่นตอนที่เราได้แชมป์และในเกมใหญ่หลายเกมที่เราเก็บแต้มมาได้แน่นอนว่าในคราวนี้ผมคิดว่าเราต้องทำให้ดีขึ้นแค่จะบอกว่าหลายครั้งพวกเราเนี่ยก็ทำได้ดีนะยิงประตูได้แล้วก็คว้าแต้มสำหรับข่าวสำคัญนี้กลับบ้านได้โดยนอกจากการเล่นสวนกลับทำเกมครองบอลก็ยังคงมีหลายจุดที่ต้องมองว่าพวกเรานั้นทำได้ดีแต่ก็มีบางส่วนของเกมโดยเฉพาะในครึ่งหลังที่ผมคิดว่าเรานั้นน่าจะครองเกมได้มากกว่านี้เรามีส่วนที่เล่นได้ดีจริงแต่ก็ควรจะต้องเฉียบคมและก็ดุดันกว่านี้มากโขเลยนะซึ่งในเกมหน้าแมนยูเองนั้นจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคู่แค้นตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลซึ่งแน่นอนว่าเอริก เทน ฮากมีการบ้านที่ต้องกลับไปปรับจูนทีมอย่างหนักหากว่าพวกเขาเนี่ยไม่อยากจะแพ้ทีมของแดนลิเวอร์พูลคาชินโอลด์แทฟฟอร์ดเริ่มถึงแมตช์ดังกล่าวเนี่ยจะเป็นศึกแดงเดือดครั้งแรกของอาร์เน่สล็อตอีกด้วยดังนั้นมั่นใจได้เลยนะว่าพลพรรคของแดนลิเวอร์พูลเตรียมใส่กันเต็มสูบในครั้งนี้อย่างแน่นอนครับอ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร แมนยูของเรา เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเรื่องเงินสำคัญไม่ที่สุดนะดีบาร่าเปิดใจหลังปัดซบทีมซาอุดิอาระเบีย โดยเปาโรดีบาร่าเปิดอกใจนะฮะผมปฏิเสธในการย้ายไปเล่นกับซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้เพราะตนเองนั้นพิจารณาถึงปัจจัยอื่นด้วยอย่างเช่นครอบครัวเป็นต้นในครั้งนี้ โดยงานที่ทางด้านของเปาโรดิบาล่านะฮะกองหน้าของ อาร์ เอส โรม่าเปิดเผยว่าตนเองนั้นพิจารณาถึงปัจจัยหลายอย่างจนมองว่าเรื่องของเงินนั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในเวลานี้โดยก่อนหน้านี้นะผมทางด้านของดิบาร่าเองนั้นก็ตกเป็นข่าวนะฮะกับทางด้านของอัลกาซิยาชสโมสรในประเทศซาอุดิอาระเบียโดยว่ากันว่าทีมดังกล่าวเนี่ยพร้อมที่จะให้ค่าเหนื่อยเขารวมแล้วประมาณเจ็ดสิบห้าล้านยูโรหรือประมาณ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาทในสัญญาที่มีระยะเวลากว่าสามปีเลยทีเดียวและตอนแรกมันก็ดูเหมือนว่าดาวเตะชาวอาร์เจนไตน์จะย้ายไปเล่นที่นั่นในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ตัดสินใจอยู่กับโรม่าต่อไป โดยผมเนี่ยพิจารณาถึงเรื่องของครอบครัวของผมภรรยาของผมเมืองทีมและก็ทีมชาติหลายคนก็พูดกันถึงกับเกี่ยวกับเรื่องเงินแต่ผมเองนั้นพิจารณาถึงปัจจัยหลายอย่างตอนนี้ผมอายุสามสิบปีแล้วผมพิจารณาปัจจัยครบทุกด้านแล้วและผมก็ยินดีเป็นอย่างมากที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปดีบาร่าได้กล่าวชิงช้ายเอาไว้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ส่วนมากณปัจจุบันนะฮะจะเล่นบอลด้วยความสบายใจถ้าไม่สบายใจเขาก็จะไม่ไปในครั้งนี้ปรนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ